ผมจะใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตร ก็คือประมาณหนึ่งต่อห้าสิบครับ เวลาเทน้ำลง เครื่องพ่นนะครับ ก็อย่าลืม กรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ เพราะว่าจะเป็นการ ป้องกันหัวอุดตันได้ดี เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาไปฉีดพ่นให้ทั่ว ทั้งพื้นนะครับ แล้วก็บริเวณที่เรา ปลูกพืชผัก ก็คือเป็นการฉีดแบบ ปูพรมนั่นเองนะครับ ฉีดให้ทั่ว ถ้าช่วงไหนที่มีหอยทากเยอะๆนะครับ เราก็ฉีด ทุกวันเลยก็ได้นะครับ และหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆพ่นห่างขึ้นนะครับ อาจจะเป็นสามวันสี่วันห้าวัน จนกระทั่งมันลดลงนะครับ เราก็ อาจจะพ่นสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ แต่สำหรับความเข้มข้นขนาดนี้ต้องระวังเรื่อง พืชผักที่ ยังต้นอ่อนอยู่หรือยอดอ่อนอยู่นะครับ อาจจะเป็นอันตรายกับพืชผักที่ต้นหรือยอดอ่อนได้เหมือนกัน ต้องคอยสังเกตดูนะครับ ก็วิธีการนี้นะครับ ผมก็ใช้อยู่ เรื่อยๆนะครับ ช่วงไหนที่มีหอยทากเยอะๆก็จะพ่น บ่อยๆนะครับ ถ้าไม่มีก็ สัปดาห์ละครั้งหนึ่ง ก็คิดว่าคงจะได้รับประโยชน์อยู่บ้างนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมคลิปมาจนจบ สวัสดีครับ